สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nui Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ คลิปนี้เรามาดูกันว่าจังหวัดไหนที่มีฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองนะคะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศประจำวันค่ะ แถมท้ายด้วยพยากรณ์อากาศล่วงหน้าค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมและรับฟังกันนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณทุกคอมเมนต์และกำลังใจค่ะ จังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะคะ พื้นที่สีเหลืองได้แก่จังหวัดอำนาจเจริญ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไป มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย มีกำลังอ่อนลงนะคะ และในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลงค่ะ แต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ส่วนอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ก็ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนนะคะ ระมัดระวังอันตรายในการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ตาก และกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดอำนาจเจริญ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานีค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศล่วงหน้ากันนะคะ ถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคมค่ะ ในวันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด กรกฎาคมนี้นะคะ ร่องมรสุมยังคงพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย จึงทำให้ประเทศไทยนะคะ มีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ จึงขอให้ทุกคนนะคะ ในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ คลิปนี้นุ้ยต้องขอตัวไปก่อนค่ะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า และถ้าอยากให้นุ้ยปักหมุดที่จังหวัดของเพื่อนๆนะคะ ก็เขียนมาบอกกันได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย